สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ ลุมพินีวิลล์นะครับ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ โครงการนี้จะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเมเจอร์ปากเกร็ด ห้องอยู่อาคาร A ชั้น ยี่สิบสี่ นะครับ ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตร เข้ามาก็จะเจอกับ ตัวห้องนั่งเล่นนะครับผมก็จะมีตัวโซฟา โซฟาเนี่ยของเดิมเบาะหนังมันเป็นรอยขาด เราก็เอาผ้ามาคลุมไว้ให้นะครับผม แล้วก็มีโต๊ะกลางหนึ่งตัว ตัวทีวีเนี่ยก็ ยิงติดผนังให้แล้ว พร้อมกับมีชั้นวางรองเท้านะครับให้ด้วย ห้องนอนเนี่ยก็จะมีกระจกฉากกั้นนะครับ แบบบานสไลด์กั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น แล้วก็ในส่วนของห้องนอนก็จะมีที่นอนครับใส่ห้าฟุต พร้อมกับฟูกนอนนะครับ ในส่วนของตรงท้ายเตียงก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าที่ built-in มาจากโครงการนะครับ แบบบานเปิด แล้วก็มีแอร์หนึ่งเครื่อง ในห้องนอนครับผม ถัดมาตรงครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะครับ มีไมโครเวฟ แล้วก็มีตู้เย็นแบบหนึ่งประตูครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ที่โครงการให้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม ก็จะมีอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ชักโครก แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องนะครับผม ตรงระเบียงก็จะมีเครื่องซักผ้าฝาบน อันนี้เราเพิ่งซื้อนะครับ เพิ่งซื้อมาติดตั้งได้ไม่กี่เดือนเลย อ่ะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยหนึ่งเครื่อง แล้วก็วิวห้องเนี่ยก็จะมองลงไปเห็นสระว่ายน้ำนะครับผม โครงการลุมพินีวิลล์แจ้งวัฒนะปากเกร็ด อาคาร A ชั้น ยี่สิบสี่ ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางนะครับ มีเครื่องซักผ้าในห้องด้วย ปล่อยเช่าแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม